เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ
สิ่งที่จะพูดอ่ะก็คือพอออกมาเจอพี่ตีตอนทำงานเว้ยรู้สึกเหมือนแบบ
เกลียดกว่าเดิม
ใช่เอ้ยไม่ใช่เฮ้ยรู้สึกแบบอันเนี้ยรู้สึกว่าเราอ่ะไม่น่าตัดสินเขาแบบแค่ผ่านจอเลย
อืม
คือตัวจริงเขาแบบเขา nice เขาน่ารัก
อืม
แล้วเวลาเขาไปถ่ายละครเขาอะไรเงี้ยเขาทำการบ้านเป็นมุมที่อยากจะบอก
อุ้ย โอ้จุ๊บจีจุ๊บจี
อืม
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ
อย่างเรื่องอาหารการกินเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคน firm ไงแต่ละวันที่เขามาถ่ายนะก็ต้องแบบเตรียมมาเองอะไรเงี้ยพวกอาหาร clean clean อ่ะแล้วข้าวกองเงี้ยข้าวกองบางทีก็นัดกินไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะอะไรเกินแคลอรี่เขาอาจจะต้องมีแบบว่าฝากแม่ครัวอะไรเงี้ยช่วยทำอกไก่ให้หน่อยอะไรเงี้ยโอ้เย่
เฮ้ย อุ้ย
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรี